หิน ซึ่งจะใช้คลองในสะพานหินเป็นที่จอดเรือหลบคลื่น ในขณะเดียวกันก็จะใช้พื้นที่ริมคลองขายปูสดๆที่จับมาได้เอง โดยใช้วิธีการรักษาความสดของปูด้วยการใส่ถุงตะข่ายผูกเชือกห้อยกับราวสะพานเหล็กเล็กๆที่ยกเปิดปิดได้ ซึ่งชาวบ้านได้ใช้สัญจรข้ามคลอง เมื่อมีลูกค้ามาหาซื้อปู คนขายปูก็ จะไปชักถุงตะข่ายขึ้นมา ขายจนเป็นที่มาของชื่อปูชักหนึ่งเดียวในเมืองไทย ดังนั้น เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นควบคู่เป็นกับการส่งเสริมอาชีพชาวประมงพื้นบ้าน อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์สะพานยกปูชัก เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองชะอำ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้บรรจุให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ควรสัมผัส
นั่นแหละครับ และปูก็ถูกชักขึ้นมาเรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เป็นสัญญาณให้เราได้รู้ว่าเทศกาลชิมปูชักแอทชะอำครั้งที่ 8 ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ Ladies
ชีสแน่นๆ
ชีสเต็มคำครับท่านครับ
เอาละฮะกล้องจับให้ดีฮะ
นี่นี่
นี่ เอาแล้วท่านหลับตาครึ้มเหมือนขึ้นสวรรค์ไปแล้ว <laughs>
อร่อยมากครับอร่อยมาก
นี่ปลื้มเลยคุณมันได้รสชาติอย่างไรบ้างครับท่านครับ เน้นชีสชีสความหนึบของชีสแล้วก็เนื้อปู สดๆหวานไหมฮะหวานไหม หวาน